วันนี้มาดูวิธีการมัดนะคะ วิธีการมัดดอกเนี่ย เลือกเพราะว่าขาขาบางอันมันสั้นมันยาวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเลือกว่าอันไหนมันมันยาวเท่ากันนะคะ เราก็เลือกมาใส่กำประมาณนะคะ โดยประมาณอาจจะไม่เท่ากันแบบมากมาย เพราะว่าเราจะตัดออกทีหลังอะค่ะ แล้วก็ทำกำละสิบดอกนะคะ สิบดอก ใบก็ไม่ต้องเอาทุกทุกดอกก็ได้ เอาไปประมาณสักสี่ใบห้าใบอย่างมากอะค่ะ อันนี้ยาวมาก ประมาณนี้นะคะ นี่คือสิบดอก ถ้ามันขาไม่เท่ากันเราก็พยายามตัดออกให้มันเท่ากันนะคะ เพื่อที่เวลามัดเสร็จเราก็จะไปล้างแล้วก็เอาไปแช่ น้ำไว้ แช่น้ำเปล่าเฉยๆนะคะ ไม่ได้ผสมอะไร ล้างก็ล้างน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ ล้างก็ล้างทั้งดอกเลย นี่ค่ะ แล้วก็น้ำออกหน่อยนะ รอน้ำเสด็จนิดนึง แล้วก็มาแช่รวมกับ ไว้แบบนี้ นี่ค่ะ นี่แหละคือ วิธีทำ กำนึงเนี่ย ราคา ราคาที่ขายนี่ ถ้าขายส่งก็ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ แล้วแต่พันธุ์ แล้วแต่สี แล้วแต่ช่วงเวลาที่ขายว่าช่วงตลาดน้อยตลาดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ราคาขายส่งนะคะ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทเนี่ย อันนี้ค่ะ แต่สำหรับพันธุ์นี้ แต่สำหรับที่สวนเนี่ยจะขายง่ายๆนะคะ ขายแบบส่ง ขายส่งอย่างเดียวก็ ราคาเดียวเลย กำละยี่สิบบาท อันนี้ที่สวนจะเน้นขายกำละยี่สิบบาทเลย ก็หลักๆตอนนี้ก็พันธุ์แดงชาโดเป็นส่วนใหญ่นะคะ ถ้าใครสนใจ เรื่องของการ อ่า เรื่องตลาด เรื่องดอก เรื่องไอการปลูกเนี่ยก็ทักมา เดี๋ยวรัฐยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
ยี่สิบ อ่า ยี่สิบบาทนี่คือ มารับที่สวนหรือไปส่ง
มารับที่สวนนะคะ ราคา ยี่สิบบาท คือมารับที่สวนเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าแบบให้ไปส่งก็คงมีค่าบริการเพิ่มอะค่ะ ค่ะ